ย้อนอดีต ฟิล์มรัฐภูมิและเสี่ยอู๊ดจากผู้อุปถัมภ์เปย์ 8 ล้านจนถึงวันตาย กลับบอกว่าเป็นคนรู้จัก ในตอนนี้ชื่อของฟิล์มรัฐภูมิกลับมาโด่งดังอีกครั้ง หลังจากที่หนุ่มกรรชัยเปิดคลิปเสียงของฟิล์มที่เหมือนจะเป็นการตบทรัพย์บอสปันดิไอคอน และทางฟิล์มก็ได้จัดแถลงข่าวสวนทันควันว่าตนเปิดบริษัทรับทำ PR โปรดักชั่นเงิน 20 ล้านบาทที่เรียกนั้น คือคำรับงานเพื่อโปรโมทสินค้าให้ดิไอคอน และต้องขออภัยด้วยที่ตนอ้างชื่อหนุ่มกรรชัยเพื่อขายงาน อย่างไรก็ตามค่ะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฟิล์มรัฐภูมิมีข่าวฉาวๆเกี่ยวกับการเรียกเงินแบบนี้ เพราะก่อนหน้านี้เมื่อปี 2549 เคยมีข่าวและรูปของฟิล์มรัฐภูมิกับเสี่ยอู๊ดเซียนพระชื่อดังที่มีความสนิทสนมสุดๆ จับไม้จับมือทำบุญกรวดน้ำด้วยกันออกมา ทั้งนี้ในตอนแรกค่ะที่มีข่าวของฟิล์มและเสี่ยอู๊ดออกมา โดยที่บอกว่าเสี่ยอู๊ดคือคนที่ช่วยเหลือฟิล์มในหลายๆ อย่าง ทั้งเรื่องของบ้านรถเงินทอง และฟิล์มได้ออกมาโต้ข่าวว่าความสัมพันธ์ของฟิล์มและเสี่ยอู๊ดนั้นเป็นแค่นายจ้างและลูกจ้าง เพราะเสี่ยอู๊ดมาจ้างฟิล์มเล่นคอนเสิร์ตเท่านั้น ส่วนที่มีข่าวว่าเสี่ยอู๊ดเปย์ฟิล์มถึง 7-8 ล้านบาท ฟิล์มก็บอกว่าไม่ขนาดนั้น แต่ในตอนแรกที่ฟิล์มเข้าวงการ บ้านฟิล์มมีปัญหาจริง บ้านกำลังจะโดนยึด และเสี่ยอู๊ดก็เข้ามาช่วย ฟิล์มไม่เคยลืมบุญคุณเสี่ยอู๊ดแต่อย่างใด ส่วนเรื่องรถมินิออสตินที่ฟิล์มอยากได้ ฟิล์มแค่ไปปรึกษาเสี่ยอู๊ดไม่ได้ขอให้เสี่ยอู๊ดซื้อให้ ฟิล์มยกให้เสี่ยอู๊ดเป็นเพียงผู้มีพระคุณ ไม่มีความสัมพันธ์ชู้สาวอย่างอื่น โดยเรื่องนี้ทำให้เสี่ยอู๊ดถึงขั้นปรี๊ดแตก จัดแถลงข่าวโต้ฟิล์มที่คอนโดที่ตึกช้าง ซึ่งเป็นคอนโดที่เสี่ยอู๊ดซื้อให้กับฟิล์ม มีภาพของเสี่ยอู๊ดและฟิล์มตอนไปเที่ยวฮ่องกงด้วยกันติดอยู่ เสี่ยอู๊ดบอกว่าตอนแรกฟิล์มบอกว่าเสี่ยอู๊ดเป็นแค่เพื่อนแม่ ไม่ได้รู้จักสนิทสนมกัน แต่ตอนหลังฟิล์มออกมายอมรับว่ารู้จักกันจริงๆ ส่วนเรื่องของรถมินิที่ฟิล์มอยากได้นั้น ฟิล์มมาเที่ยวไลท์เที่ยวคือขอเสี่ยอู๊ดและที่บอกว่าเงินที่ขอไม่ถึง 7 ล้าน ก็ต้องถามกลับว่าคนใช้กับคนจ่ายใครจะจำแม่นกว่ากัน ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ลึกซึ้งนั้นตนไม่อยากพูด แต่ขออยู่เฉยๆดีกว่า และที่ตนให้บ้านฟิล์มไป เพราะฟิล์มบอกว่ารักเสี่ยอู๊ดรักโดยไม่มีข้อจำกัด ในตอนแรกฟิล์มบอกว่ารักแบบพี่ชาย แต่พอกลับมาจากฮ่องกง ฟิล์มก็บอกรักเสี่ยอู๊ด เสี่ยอู๊ดก็เลยโอนทุกอย่างให้หมด อย่างไรก็ตามในปี 2551 เสี่ยอู๊ดก็เป็นข่าวอีกครั้ง จากการที่ศาลตัดสินจำคุกเสี่ยอู๊ดในข้อหาฉ้อโกงประชาชน ใช้และเลียนแบบเครื่องหมายราชการมีโทษจำคุก 5 ปีนำตรามหามงกุฎมาใช้ และในปี 2553 ตอนที่ฟิล์มมีข่าวกับแอนนี่บรูคก็มีจดหมายจากเสี่ยอู๊ดที่ส่งมาจากในเรือนจำทวงคืนบ้านที่เสี่ยอู๊ดยกให้ฟิล์มและบอกว่าฟิล์มควรเอาบ้านนี้ยกให้กับลูกชายและแอนนี่ไป ในปี 2556 เสี่ยอู๊ดได้รับอิสรภาพและออกจากคุกมา เสี่ยอู๊ดเปิดใจว่าเสี่ยอู๊ดไม่มีบ้าน บ้านของเสี่ยอู๊ดเสี่ยอู๊ดยกให้กับฟิล์มหมดแล้ว แต่ในวันนี้เสี่ยอู๊ดไม่เหลืออะไร เสี่ยอู๊ดก็จะไม่ขออะไรจากฟิล์ม สิ่งที่ยกให้ฟิล์มทั้งบ้านทั้งรถเงินทอง ถือว่าให้แล้วให้เลย อย่างน้อยเสี่ยอู๊ดก็ภูมิใจที่เมื่อปี 2548 เสี่ยอู๊ดช่วยให้ฟิล์มและครอบครัวพ้นทุกข์ก็ถือเป็นสิ่งที่ดี หากวันไหนที่ฟิล์มรู้สึกเกลียดเสี่ยอู๊ดไม่อยากได้บ้านหลังนี้แล้วก็ให้ขายไป แล้วเอาเงินไปบริจาคแค่นี้ก็ดีใจ พร้อมกับขอโทษที่ครั้งหนึ่งเสี่ยอู๊ดเคยพูดให้ฟิล์มเสียหายด้วยสุดท้ายในปี 2558 ก็มีข่าวของเสี่ยอู๊ดที่เสียชีวิตในโรงแรมแห่งหนึ่งจากการทานยาเกินขนาด พร้อมกับที่เสี่ยอู๊ดได้ทิ้งจดหมายเอาไว้ ซึ่งเนื้อหาในช่วงหนึ่งระบุว่า แม้ว่าเสี่ยอู๊ดจะหาเงินทองได้มากมาย แต่เสี่ยอู๊ดไม่เคยสะสมสร้างฐานะเลย เพราะมัวแต่ช่วยเหลือคนอื่นจนตัวเองเดือดร้อน ผลตอบแทนกลับทำให้เสื่อมเสีย ไม่มีความดีและความจริงใจจากคนที่ช่วยเหลือไป ในขณะที่ฟิล์มรัฐภูมิได้ให้สัมภาษณ์ภายหลังที่เสี่ยอู๊ดเสียชีวิตว่าตนไม่ได้คุยกับเสี่ยอู๊ดเลย พอเสี่ยอู๊ดเสียแล้ว นักข่าวก็โทรมาหาประหนึ่งว่าฟิล์มเป็นญาติ ซึ่งไม่ใช่ ฟิล์มไม่ใช่ญาติเสี่ยอู๊ดและไม่รู้เรื่อง และขอแสดงความเสียใจด้วย เสี่ยอู๊ดไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฟิล์ม ไม่ใช่ญาติ เป็นแค่คนรู้จักกันเฉยๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ